สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทานข้าวกันตอนบ่ายที่บ้านสวนนะคะ วันนี้สิงโตอยู่กับคุณตาสนั่นอีกแล้ว คุณพ่อคะวันนี้ทานอะไรมั่งคะพ่อ
ขาหมู ผัดใบกะเพรา ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องไข่เจียวไข่ต้มนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาทานข้าวกับคุณตาสนั่นด้วยกันนะคะ วันนี้คุณตาสนั่นชอบไหมคะ ลูกสาวอยู่เป็นเพื่อน
ชอบครับชอบครับ
รักพ่อนะคะ นี่พ่อแข็งแรงมาก
อ่า
พ่อกำลังใจดีมาก ทุกคนมาทานข้าวด้วยกันนะคะ ทานข้าวกันแล้วหรือยังคะ วันนี้อีกไม่กี่ชั่วโมงพวกเราก็จะเป็นเศรษฐีคุณพ่ออวยพรทุกคนหน่อยค่ะ
อ้าวขอให้ร่ำให้รวยกันนะเงินทองไหลมาเทมานะรวยรวยรวยขอให้ถูกให้โชคดีกันรัฐบาล
ค่ะ ยังไงฝากทุกคนติดตามช่องสิงโตพาเที่ยวพากินด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้สิงโตทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้ดูมีความสุขและรวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ